วราชาจักขุมายะมาโลกัปปลจารณีจักขุตาสิริมาพิธานาอวส
นี่ส่งน้ำเลย นี่เดี๋ยวเราจะไปใส่ขันดอกนะครับ
เอากี่อัน
เอาสองอันไง อันใหญ่สองอันนี่ไหม นี่ไหม นี่ใหญ่ดีป่ะ เพชรหิ้วไปเลย
น้องเฟซเอาอันใหญ่
อันใหญ่นี่เลยลูก น้องแฟมจะเอาอันไหน
แล้วตะกร้าต้องเอามาคืนเหรอคะ
อ๋อขาออกนะครับโอเคได้ครับ
ใช่ไหมโอเคขอบคุณจ้า
นะครับยกตะกร้าขึ้นมาหน่อย อันนี้คืออะไรนะครับลูก
มาไหว้ เสาหลักเมืองครับที่ wat chedi luang
ชื่อว่า อะไรนะอินอะไรนะ
อินทขิล
อินทขิลเป็นใส่ขันดอกเขาเรียกว่าใส่ขันดอกลูก ใส่ขันดอกนะครับก็จะเป็นชุดให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปใส่กัน ไป อธิษฐานเช่นกันครับ
เจอกันที่วัดเจดีย์หลวง
สาธุ นะครับ เดี๋ยวเราจะวางไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีฝั่งนู้นอีก
ไปนั่นออกไปอันนึงเลยเอา
หยิบหนึ่งอันเลยครับผมหยิบหนึ่งอันแล้วเอาไปวางเลยครับ
หยิบอันนอกถูกสิครับมันจะได้ไม่ไปชัน
ค่อยๆหยิบไปเลยลูกได้ทุกอันเดี๋ยวเราก็วางหมดไปเอาไปวางได้เลยครับ เอาวางแล้วก็สาธุด้วยครับ สาธุครับ จริงๆนี่ พระพุทธรูปพระดงหลวงอายุ631ปี
แต่นี่นะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ ได้พาเด็กๆทั้งสองคนนะครับได้มาทำบุญนะครับบูชาเสาอินทขิลหรือว่าเสาหลักเมืองของเชียงใหม่นั่นเองครับ หรือที่เรียกว่าประเพณีนะครับใส่ขันดอก นะครับในปี 2565 นี้นะครับ หลังจากเลิกเรียนก็รีบมาเลยนะครับ โดยใช้มอเตอร์ไซค์นะครับเพราะว่า
กระลาที่น้องแปมว่านะ
รถเยอะมากนะครับแล้วก็ ไม่มีที่จอดรถเลยครับ
ได้ลงเอาไปส่งน้ำพระเลย
ตุ โน ทุมันตุโหโตเตวราชาจักขุมายะมาโลกัปปลจารณีจักขุตาสิริมาพิธานาอวสจา มาตาภิปกาลนา ตัง ลา นาเพียงจุติหักษา หรือพระธรณีตะวงโหเขตคนแก้ว
ห้าม เข้าครับ
2565ว่าสังนี้แท้ดี
ซึ่งบริเวณ ด้านในนี้นะครับ จะห้ามสุภาพสตรีเข้านะครับ ก็จะเป็นที่ตั้งของเสาอินทขิล นะครับ เชื่อกันว่าการบูชาเสาอินทขิลจะนำมาซึ่งความมั่นคงมั่งคั่งนะครับ ข้าวปลาอาหารสมบูรณ์ หรือ เหมือนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจนะครับ แล้วก็เพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตนั่นเองครับ
มีเจดีย์รายองค์ใต้ด้วยนะครับ
เดชพระคุณท่านเจ้าโคนาคกิติวิมลและคณะทาผู้ค้าทั้งหลายที่จับกันรักษาเสาอินทขิลอันเป็นเสาหลักบ้านหลักเมืองที่มีท่านเป็นเจ้าเป็นประธาน
ละ 20 บูชาแผ่นละ 20หรอกอ้าว เอาไป ใส่นู่นด้วย
เสาอินทขิลเป็นเสาหลักบ้านหลักเมืองนะครับ คู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่ เป็นที่เคารพสักการะ และนับถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับของ ชาวเมือง และบรรพบุรุษในอดีต และมักทำพิธีสักการะบูชาเป็นประจำทุกปี มักจะกระทำในเดือน 8 นะครับ โดยจะมีชาวบ้านทั้งผู้เฒ่าผู้แก่หนุ่มสาวนะครับ พากันนำดอกไม้ธูปเทียนน้ำขมิ้นส้มป่อยใส่พาน หรือภาชนะนะครับ ไป สงสักการะบูชานั่นเองครับ
ลงศพได้ด้วยนะครับ
ใช่เหรอคะ
ทำบุญลงศพได้
ใช่มาพ่อมาเด็กมา
ครับ
ครับผม
เอาแม่
แฟมาทางนี้
อะ โอ้เด็กๆได้ทำบุญเหรียญด้วยนะครับ นี่ครับ หย่อนได้เลยลูก หย่อนไปเลยอธิษฐานเลยนะ แผ่เมตตาถึง เทวดา พระเจ้าพระพุทธเจ้าใช่ไหม คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์สัตว์ ทั้งหลาย
คนจะเขียนไม่ใช่เหรอ
ส่งน้ำครับองค์พระธาตุเจดีย์หลวงนะครับสร้างกุศลเสริมบุญบารมีเสริมดวงชะตานู่นครับ ขึ้นไปแล้ว ทองเหรอ ตักเองอีก เข้าแถวเข้าแถวเข้าแถวด้วยนะถึงแล้วจะถึงกระบอกนี่ละ นี่ ถึงกระบอกแล้ว ไปแล้ว
ปีนี้อย่างที่ได้ประชาสัมพันธ์ไปทุกวันว่า
ของแปลว่า
ที่กองอำนวยการรับบริจาคยังมีจุด
วัดนั้นศักดิ์สิทธิ์
เคยมาแล้ว
บูชา น่าจะเหลือ
หรือเปล่า
100 เหรียญสุดท้ายถ้าไม่แน่ใจ หมดแล้วต้อง
ผู้คนนั่นฟังของหลวงปู่มั่นเหรอครับ
ใช่ครับนี่ เป็นวิหารหลวงปู่มั่นปุริทัตครับ
จากนี้ไปต้องไปติดต่อเจ้าอาวาส
โอ้ หลวงพ่อสมปรารถนาอายุ500 ปี
สุดท้ายถือว่าหมดแล้วหมดเลยห้าม
มาหลวงพ่อสมปรารถนาครับ
จะบูชาจากนี้ไป ถ้าจะบูชาจาก
เป็นวิหารไม้นะครับ
เหรียญชุดนี้จะขยับการ
ตอนนี้ดู
ประมาณ 3,000 บาท
โอ้มา
10,000 เหรียญ10,000 หมายเลข
หลวงพ่อสมปรารถนาลูก คือพระธาตุครับหลวงปู่เจี๊ยะนะครับ จุนโทหลวงปู่เขียนนะครับพระอริยเมธีนี่กาฬสินธุ์หลวงปู่ตื้อนะครับหลวงปู่ทวดสามีราโมนี่หลวงปู่อ่อน นี่ครับ
โอ้มีหลายจังหวัด
ใช่มีหลายจังหวัดหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับ
จังหวัด
เยอะมากครับสาธุนี่ปีที่แล้วครับเสาจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็แกะลวดลายแบบนี้ อายุ500 ปี นี่ครับ โอ้เสียดายมันมืดละตอนนี้เรามาแบบ นี่ครับ ทรงแบบล้านนาแบบโบราณมากเลยโอ้อันนี้ก็จะมืดๆหน่อยละตอนนี้เป็นพระพุทธไสยาสน์ครับ ก็คือผ้านอนนั่นเอง นะครับ นี่ น้องแฟมต้องกราบให้ได้ครับนั่นก็คือ กราบสวยงาม อะไรเนี่ย คุ้นๆไหม
พระธาตุพนม
พระธาตุพนมพระธาตุปีเกิดใครครับ
น้องแฟนพ่อโกมีพระประจำวันเสาร์เลยพ่อ
นี่มีอันนี้อยู่นี่ด้วย
มันดูตรงนี้แม่เนี่ยแม่กับ
อะไรครับ พีลิงของน้องแฟม
โกครับพ่อโกมาดู
น้ำจิ้มสามรสแยกไปค่ะ
แยกเหรอครับ